อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินจัดทำนิยายเรื่องต่อไปด้วยนะคะ บ้านนิยายสมหญิง วันนี้นำเสนอเรื่อง ลุงใจทราม เช้าตรู่แสงแดดสีทอง สาดทอทุ่งนา กอไผ่ริมหนองน้ำ เอ็นผิวไหวไปตามแรงลมอ่อน เสียงกลองวัดดัง แว่วออกมาเป็นสัญญาณ บอกเวลาชาวบ้าน ให้เริ่มต้นวันใหม่ บ้านไม้ยกพื้นสูง เรียงรายอยู่เต็มท้องนา บางหลังมีควันลอยกลุ่นจากการหุงข้าวยามเช้า เสียงเด็กๆวิ่งเล่น และเสียงไก่ขัน ประสานกันเป็นท่วงทำนอง แห่งชีวิตชนบท ในหมู่บ้านแห่งนี้มีหญิงสาวนามว่าดาวเรือง รูปร่างของเธอบอบบาง ผิวผ่องราวแสงจันทร์ ดวงตากลมใส ยามยิ้มก็ทำให้ชาวบ้านรู้สึกสดชื่น ผู้เฒ่าผู้แก่ ต่างเอ่ยปากชมว่า งามเหมือนดอกดาวเรือง แรกแย้ม แม้เธอจะกำพร้าพ่อและแม่ เธอต้องทำงานหนักในนา แต่ก็ยังมีใจอ่อนโยนและมารยาทงาม ชายหนุ่มหลายคนในหมู่บ้าน หมายปองเธอ บางคนหมั่นยกน้ำไปให้ บางคนหาฟืนมาส่งถึงเรือน แต่ดาวเรืองก็เพียงยิ้มตอบอย่างสุภาพ ไม่เคยให้ความหวังแก่ผู้ใดมากเกินไป เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ดาวเรือง เธอกำลังตักน้ำที่หนองสา ชาวหนุ่มกลุ่มหนึ่งเดินผ่านมาพอดี คำพูน เออ งามแท้ๆ ข้าดูมาตั้งแต่เล็กจนโต ยังไม่เคยเห็นสาวใด งามสู้ดาวเรืองได้เลย บุญมีหัวเราะ ก็เพราะงามเกินไปนี่แหละพี่คำพูน ถึงได้มีคนตามตื้อไม่เว้นแต่ละวัน ไกลทองเสียงคุณ งามก็จริง แต่คนงามบางทีเป็นภัยต่อตัวเอง ข้าไม่แน่ใจว่าความงามนี้ จะนำพาความสุขหรือความทุกข์มาให้นาง ดาวเรืองหันมายิ้ม ไม่ตอบคำใด เพียงเดินกลับบ้านอย่างสงบ แต่ในใจกลับแอบกังวลว่า ความงามของตนจะกลายเป็นดาบสองคม ดังที่ไกลทองเอ่ย บรรยากาศในตลาดยามสายคึกคัก แม่ค้าเรียกลูกค้าเสียงดัง แม่ค้าผัก ดาวเรืองเอ้ย มาซื้อผักไปหุงข้าวหรือ ดาวเรืองยิ้ม เจ้าค่ะ ป้าช่วยช่างให้ข้าสักกำ แม่ค้าผักหันไปกระซิบเพื่อน งามเกิน เสียผู้คนกำมัง เดินไปทางไหนก็มีแต่คนมอง เสียงซุบซิบนินทาเริ่มแผ่วดัง ไปทั่วตลาด ดาวเรืองได้ยินบางถ้อย ก็รู้สึกใจวิว แม้เธอไม่เคยทำสิ่งใดเสื่อมเสีย แต่คำพูดของคนก็เหมือนเป็นหนามทิ่มแทงใจเธอ พอกลับถึงบ้าน ดาวเรืองช่วยแม่ตำข้าว ทั้งเหงื่อไหลหยาด แต่ยังยิ้มสู้ แม่คำแม่ของเธอเอ่ยว่า ลูกเอ๋ยอย่าใส่ใจคำนินทา คนเราถ้าจิตใจดี ความจริงก็จะคุ้มครองเอง ดาวเรืองเสียงเบา เจ้าค่ะแม่ แต่บางคราวข้าก็เหนื่อยใจนัก ยามเย็นแสงอาทิตย์สีส้มสาดส่องลงทุ่งนา ดาวเรืองยืนมองขอบฟ้า พลางคิดถึงอนาคตของตน เธอใฝ่ฝันเพียงจะได้ใช้ชีวิตสงบสุขกับแม่ แต่คำพูดของชาวบ้านทำให้ใจของเธอไม่สงบ ไม่นานนัก ก็มีเสียงชายหนุ่มเดินเข้ามาอีกครั้ง เขาชื่อขุนศรีหนุ่มชาวนาผิวเข้ม ใจซื่อตรง ขุนศรีดาวเรือง วันนี้ข้าผ่านน้อง เห็นเองตักน้ำข้าก็ห่วง กลัวเองจะลื่นล้ม ดาวเรืองหัวเราะเบาๆ ข้าไม่ใช่เด็กแล้วนะพี่ขุนศรีไม่เป็นไรหรอกจ้า ขุนศรีก็รู้ดี แต่ข้าก็อยากช่วย ถ้าเองลำบากใจข้าจะหยุดพูดก็ได้ ดาวเรืองน้ำเสียงอ่อน ไม่ใช่อย่างนั้นจ้ะข้ารู้ดีว่าพี่มีน้ำใจ แต่บางครั้งข้าก็กลัวคนจะพูดไม่ดี ขุนศรีเสียงหนักแน่น เองอย่าใส่ใจ พูดไปอย่างไร เขาก็พูดอยู่วันยังค่ำคนจริงใจเท่านั้นที่จะอยู่เคียงข้างเอง คำพูดของขุนศรีทำให้ดาวเรืองอบอุ่นใจ เธอรู้สึกว่ามีคนหนึ่งที่เห็นคุณค่าในตัวเธอมากกว่าจะมองเพียงความงามภายนอก คืนนั้นดาวเรืองเข้านอนพร้อมความคิดวนเวียนในหัว เสียงกบร้องดังระงมกลางทุ่งเหมือนกล่อมให้เธอหลับตา แต่หัวใจยังเต็มไปด้วยความกังวลว่า วันหนึ่งความงามของเธอจะกลายเป็นเงามืดที่ทำลายชีวิต หรือจะเป็นแสงสว่างนำพาความสุขมาให้เธอ รุ่งเช้าของอีกวัน เสียงระฆังวัดดังรับแสงแรก ชาวบ้านพากันออกไปทุ่งนา ดาวเรืองยังคงช่วยแม่ตำข้าวด้วยความขยันขันแข็ง แม้ใจของเธอยังคงหนักแน่นต่อเสียงนินทาที่ล่องลอยมาตามสายลม ท่ามกลางบรรยากาศนั้นปรากฏชายวัยกลางคน เขาชื่อนายบุญแท้ เขามีเรือนใหญ่กว่าชาวบ้านทั่วไป เป็นคนมีที่นาและวัวควายมากมาย แต่ในใจแฝงด้วยความเจ้าเล่ห์ใครๆต่างรู้ว่าเขาชอบหาผลประโยชน์จากคนอื่น เมื่อได้เห็นดาวเรือง เขามักมองด้วยสายตาโลมเลีย นายบุญแท้ ไม่ดาวเรืองเอ้ย งามนักหนาเชียว หากได้มาเป็นเมียข้าจะอยู่อย่างสบาย ไม่ต้องทำงานตรากตรำให้เหนื่อย ดาวเรืองเสียงแข็ง ข้าขอบคุณในความหวังดี แต่ข้าขออยู่กับแม่ ข้าหาได้คิดถึงความสบายเช่นนั้นไม่ นายบุญแท้หัวเราะเบาๆ เฮ้อ ไม่รับไมตรีข้าก็แล้วไปเถิด แต่จะอยู่ยากเอานะ ถ้อยคำนั้นเป็นเสมือนมีดกรีดใจดาวเรือง แต่เธอเลือกเดินหนีด้วยศักดิ์ศรีทว่าในสายตาของบุญแท้กลับเต็มไปด้วยความริษยาและแค้นในใจ ไม่นานนัก เสียงกระซิบเริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน หญิงชาวบ้านคนหนึ่ง ได้ยินหรือไม่ว่าดาวเรืองไปแอบพบกับชายกลางดึก อีกคน จริงหรือข้าก็สงสัยอยู่หรอก งามขนาดนั้นมีหรือจะอยู่เงียบๆ ชายชาวบ้าน ข้าเห็นเธอ เดินลัดทุ่งไปตอนฟ้ามืด แต่ไม่รู้ว่าไปไหน ข่าวลือเริ่มก่อตัวอีกครั้ง ราวกับควันไฟที่ลุกลามจากการฟางเล็กๆ ตลาดนัดวันพระคึกคืนกว่าปกติ แต่สายตาของชาวบ้านที่มองดาวเรืองไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แม่ค้าข้าวสารนางงามจริง แต่ดูเถิด ข่าวลือมันดังไปถึงบ้านท้ายทุ่งแล้ว ชายหนุ่มหัวเราะเยาะข้าเคยคิดจะสู่ขอ แต่ตอนนี้คงต้องคิดใหม่แล้ว ดาวเรืองเสียงสั่น ท่านทั้งหลาย เหตุใดจึงกล่าวหาข้าเช่นนั้น ข้าไม่ได้ทำผิดอะไรเลย หญิงชาวบ้าน ถ้าไม่ได้ทำจริง ก็คงไม่ต้องออกมาแก้ตัวหรอกแม่คุณ ดาวเรืองเดินกลับบ้านด้วยน้ำตาคลอ เธอไม่เข้าใจว่าเหตุใดคนถึงพร้อมใจกันกล่าวหาเธอ ทั้งที่ไม่มีมูลความจริง ตกค่ำขุนศรีมาหาที่เรือน เห็นดาวเรืองนั่งกอดเขาใต้แสงตะเกียง ขุนศรี ดาวเรือง เองเป็นอันใดหรือ เหตุใดถึงร้องไห้ฟูมฟายเช่นนี้ ดาวเรืองสะอื้น เขาว่าข้าไปมีชู้ เขาว่าข้าหาแอบนัดผู้ชายทั้งที่ข้าไม่เคยเลยขุนศรี ขุนศรีเสียงหนักแน่น ข้ารู้ว่าเองบริสุทธิ์ อย่าได้ใส่ใจเลย ข้าจะช่วยพิสูจน์ความจริงเอง ดาวเรืองมองแววตาขอบคุณ พี่ขุนศรี คำพูดที่พี่คือสิ่งเดียวที่ทำให้ข้ายืนอยู่ได้ ในอีกฟากหนึ่งของหมู่บ้าน นายบุญแท้ยืนยิ้มมุมปากพลางพูดกับตัวเองว่า เฮ้อ หากคนทั้งหมู่บ้านเชื่อว่าดาวเรืองเสื่อมเสีย วันหนึ่งนางจะต้องกลับมาหาข้าเอง ทว่าความจริงคือสิ่งที่ไม่อาจปิดบังได้ตลอดกาล เงามืดแห่งคำลวงกำลังเริ่มก่อตัวอีกครั้ง และความทุกข์ยากของดาวเรืองกำลังเข้าสู่บททดสอบอันใหญ่หลวง รุ่งอรุณของเช้าวันใหม่ เสียงไก่ขันยังคงดังระงม แต่บรรยากาศในใจของดาวเรืองนั้นกลับไม่สดใส เธอนั่งอยู่ที่ชานเรือน มองทุ่งนาอันกว้างใหญ่ ด้วยสายตาอันเลื่อนลอย เสียงซุบซิบจากเมื่อวานยังดังก้องอยู่ในหู ขณะนั้นขุนศรีเดินเข้ามาโดยใบหน้ามุ่งมั่น เขามีหาบน้ำพาดบา ร่างกายเปียกเหงื่อ แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความห่วงใย ขุนศรี ดาวเรือง เอ็งตื่นตั้งแต่เช้าอีกหรือ ไม่ไปช่วยแม่หรอกหรือ ดาวเรืองถอนหายใจเบาๆ ข้าไม่รู้จะไปดีหรือไม่ ไปทีไรมีแต่สายตาที่คอยดูแคลนข้า ขุนศรีอย่าได้กลัวสายตาคน เอ็งไม่ได้ทำผิด สิ่งที่เขาพูดเป็นแค่ลมปาก ดาวเรืองหันไปสบตา แต่คำลมปากนั้นมันแรงพอจะเผาข้าให้มอดไหม้ได้ขุนศรี ขุนศรีเสียงหนักแน่น งั้นก็ให้ข้าเป็นโลกคุ้มภัยให้เจ้า ข้าจะไม่ยอมให้เอ็งยืนคนเดียวอีกต่อไป ดาวเรืองก้มหน้า แก้มแดงเรือด้วยความซาบซึ้ง แต่ยังแฝงด้วยความกลัว ต่อมาในวันนั้น ขุนศรีพาดาวเรืองไปช่วยงานในทุ่ง ชาวบ้านหลายคนหันมามอง บางทำหน้าสงสัย บางก็หัวเราะเยาะ ชายชาวนา ดูสิ ขุนศรีออกหน้าออกตา แทนสาวเสื่อมเสีย หญิงสูงวัย เฮ้อ นมซื่อเช่นนั้นกลับโดนหลอกจนหัวปักหัวปั๊ม แต่ขุนศรีกลับยืนหยัดไม่สนใจเสียงรอบข้าง เขาช่วยดาวเรืองหาบน้ำ ตากแดด และลงแขกเกี่ยวข้าว ราวกับประกาศต่อว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเธอ ตกเย็นเมื่อเสร็จงาน ดาวเรืองนั่งพักใต้ต้นโพ เสียงจิ้งหรีดร้องดังระงม ขุนศรีนั่งลงข้างๆ ดาวเรืองเสียงสั่น พี่ขุนศรีทำไมถึงต้องทำเพื่อข้าถึงเพียงนี้ ทั้งที่เองก็รู้ว่าข้าเป็นผู้หญิงที่เสื่อมเสีย ขุนศรี เพราะข้ารู้ว่าเองบริสุทธิ์ และข้าก็เห็นค่าของเองมากกว่าคำคน ดาวเรือง แต่ถ้าความจริงไม่ถูกเปิดเผย เราจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้อย่างไร ขุนศรีมองออกไกล ข้าจะหาทางเอง เองอย่าได้กังวล ข้าจะพิสูจน์ให้ได้ว่าใครอยู่เบื้องหลังคำลวงนั้น ไม่นานแม่คำเดินมาหาทั้งคู่ แม่คำ พ่อขุนศรีข้าขอบใจนัก ที่ยืนเคียงข้างลูกข้า หากไม่มีเองข้ากับดาวเรือง คงสิ้นใจไปนานแล้ว ขุนศรียกมือไหว้ อย่ากล่าวหาเช่นนั้นเลยแม่คำ คนจริงต้องยืนหยัดต่อความถูกต้อง บรรยากาศรอบตัวอบอุ่นมากขึ้น แม้ความมืดมิดของคำลวงยังห่อหุ้มหมู่บ้าน แต่แสงแห่งมิตรภาพและความจริงใจก็เริ่มส่องแสงประกายแล้ว คืนวันนั้นดาวเรืองเข้านอนด้วยใจที่ยังเศร้า แต่มีประกายความหวังเล็กๆ ว่าตนไม่ได้ยืนเพียงลำพัง รุ่งสางขุนศรีตื่นก่อนใคร เขามุ่งมั่นจะหาความจริงมาลบล้างความอัปยศที่ดาวเรืองถูกกล่าวหา เขาเดินไปยังทุ่งนาที่เงียบสงัด เห็นรอยเท้าลึกลับ ที่อยู่บนดินแฉะจากฝนตกเมื่อคืน ขุนศรีพึมพำ นี่คงเป็นรอยเท้าที่ใครใช้เป็นข้อกล่าวหาดาวเรือง เขาเดินตามรอยไปจนถึงเล้าโคของนายบุญแท้ จึงเริ่มฉุกคิดว่าข่าวลือทั้งหมดอาจมีเบื้องหลังไม่ชอบมาพากล คืนนั้นขุนศรีแอบซ่อนตัวหลังต้นไม้ใหญ่ใกล้เรือนของนายบุญแท้ เขาได้ยินเสียงสนทนาแผ่วๆ นายบุญแท้ ดีจริง ชาวบ้านเริ่มเชื่อข่าวแล้ว อีกไม่นานดาวเรืองก็จะอับอายจนต้องพึ่งข้า ชายสมุน แต่ถ้าความจริงแตกท่านจะลำบากนะนาย นายบุญแท้ เฮ้อ คนเราเชื่อคำพูดง่ายกว่าความจริง ต่อให้ข้าไม่ทำอะไรเลยเขาก็ตราหน้าไปแล้ว ขุนศรีได้ยินเต็มสองหู ความโกรธพุ่งพล่าน แต่เขายังเก็บความลับไว้ เพื่อหาจังหวะเปิดโปงต่อหน้าทุกคนให้ได้ วันพระถัดมา ชาวบ้านมารวมกันที่ลานวัด เสียงระฆังวัดดังก้อง พระเดินบิณฑบาตผู้คนคึกคัก แต่บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ขุนศรีพาดาวเรืองและแม่คำมาด้วย เขายืนขึ้นกลางลานวัด ยกเสียงเรียกชาวบ้าน ขุนศรีพี่น้องทั้งหลาย วันนี้ข้ามีเรื่องสำคัญต้องบอก ความจริงของข่าวลือที่กล่าวหาดาวเรือง ชายชาวบ้าน ว่าอย่างไรล่ะขุนศรียังจะปกป้องหญิงเสื่อมเสียอีกหรือ อีกคน อย่าเสียเวลาพูดเลย คนทั้งหมู่บ้านก็เห็นชัดอยู่แล้ว ขุนศรีสูดหายใจก่อนเล่าทุกสิ่งที่ได้ยินมาเมื่อคืน ขุนศรีข้าได้ยินกับหูว่าผู้ปล่อยข่าวคือนายบุญแท้ ชาวบ้านหลายคนอึ้งเงียบ จริงหรือ นายบุญแท้ นายบุญแท้ หน้าถอดสี รีบแก้ตัว อย่าเชื่อหมอนี่ข้ามีหลักฐานอะไรเล่า ขุนศรีหลักฐานอยู่ที่รอยเท้า และคำพูดที่ข้าได้ยินด้วยตนเอง ใครจะเชื่อคุณเจ้าเล่ห์หรือจะเชื่อความจริงจากผู้ซื่อ เสียงชาวบ้านเริ่มเปลี่ยน ชาวบ้านชาย ถ้าเป็นเช่นนั้น นี่เราถูกหลอกกันมานาน หญิงชาวบ้าน โอ๊ยช่างน่าสงสารแม่ดาวเรืองนะ ถูกใส่ร้ายจนเสียชื่อแล้ว แม่คำก้าวออกมาน้ำตาคลอ แม่คำ ท่านทั้งหลาย ลูกข้าไม่เคยทำผิด ท่านโปรดคืนศักดิ์ศรีให้ลูกข้าด้วย เสียงพึมพำของชาวบ้านดังขึ้นเรื่อยๆ นายบุญแท้พยายามหลบตา แต่ไม่มีใครเข้าข้างอีกแล้ว เสียงระฆังวัดดังขึ้นสามครั้ง ติดกันในเช้าวันนั้น บ่งบอกให้เห็นว่า ชาวบ้านมาชุมนุมเพื่อปรึกษาหารือเรื่องใหญ่ ผู้คนทยอยเดินเข้าสู่ลานวัด บ้างถือเสือ บ้างยืนกอดอก สีหน้าของแต่ละคนเต็มไปด้วยความอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดาวเรืองเดินเคียงข้างแม่คำเข้ามา ใบหน้าเรียบสงบ แต่ดวงตาแดงช้ำ ขุนศรีเดินตามมาในท่าทีมุ่งมั่น ส่วนอีกฟากหนึ่ง นายบุญแท้ยืนกอดอก สีหน้าบึ้งตึง แต่พยายามยิ้มอย่างไม่สะทกสะท้าน ผู้ใหญ่บ้านก้าวออกมากลางลาน ยกมือขึ้นเรียกให้เงียบ พี่น้องทั้งหลาย วันนี้เรามารวมกันเพื่อหาความจริง ข่าวลือที่แพร่ไปทั่วทำให้บ้านเราสั่นคลอน ข้าขอให้ทุกคนพูดด้วยความจริง เสียงฮือฮาดังขึ้นก่อนเงียบลง สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ดาวเรือง หญิงชาวบ้าน บอกมาสิแม่ดาวเรือง เจ้าทำจริงหรือไม่ ดาวเรืองเสียงสั่นแต่ชัดเจน ข้าไม่ได้ทำสิ่งที่เขากล่าวหาเลยจ้ะ ข้าบริสุทธิ์ใครที่เชื่อข่าวลือนั้นข้าขอให้พิจารณาด้วยใจชายชาวบ้านแล้วเหตุใดมีคนเห็นเองเดินยามค่ำคืน ดาวเรืองข้าเดินไปตักน้ำให้แม่เพราะในตอนนั้นน้ำหมดในโอ่งไม่ใช่ไปพบใครเสียงซุบซิบดังขึ้นอีกครั้งผู้ใหญ่บ้านหันไปหาขุนศรีผู้ใหญ่บ้าน แล้วเองขุนศรีมีสิ่งใดจะกล่าวหรือ ขุนศรีข้าอย่าได้ยินด้วยหูว่าเป็นนายบุญแท้ที่สร้างข่าวลือเขาพูดเองบ่อยากเห็นดาวเรืองต้องอับอายจนหันผึ่งตนทันใดนั้นนายบุญแท้ยกเสียงโต โกหกไอ้หนุ่มนี่มันใส่ร้ายข้าข้าไม่มีวันทำเช่นนั้น ผู้ใหญ่บ้านรีตามองทั้งสองฝ่ายก่อนหันไปถามสมุนที่อยู่ใกล้บุญแท้ผู้ใหญ่บ้านแล้วเองล่ะได้ยินสิ่งใดหรือไม่ สมุนลังเลเออเออข้าข้าเคยได้ยินนายพูดถึงเรื่องนี้จริงแต่ข้าไม่กล้ายืนยันชาวบ้านหลายคนฮือฮาอ้าวอย่างนี้เป็นเพียงความจริงสิ เสียงผู้คนดังระงมไปทั่วลานวัดบางคนเริ่มส่ายหน้าบางคนหันไปซุบซิบกันหญิงสูงวัยโธ่แม่ดาวเรืองข้าคิดผิดไปแล้วข้าดันเชื่อข่าวลือโดยไม่ดูให้ดี ชายหนุ่ม น่าละอายแท้ๆพวกเราที่ตราหน้าคนบริสุทธิ์ผู้ใหญ่บ้านยกมือขึ้นอีกครั้ง นายบุญแท้เองมีสิ่งใดจะพูดอีกหรือนายบุญแท้เสียงสั่นข้าข้าแค่พูดไปด้วยความโมโหไม่คิดว่ามันจะลุกลามเช่นนี้ ขุนศรีเสียงเข้ม แต่สิ่งที่เองทำทำให้ชีวิตคนหนึ่งเกือบพังทลายความโมโหของเองทำร้ายคนอื่นทั้งชีวิตดาวเรืองน้ำตาไหลออกมาเธอหันไปไหว้ชาวบ้านทุกคนข้าไม่ถือโทษโกรธเคืองผู้ใดแม้แต่คนที่ใส่ร้ายข้าข้าเพียงอยากขอศักดิ์ศรีคืนแม่คำเสียงสั่นลูกข้าพูดถูกแล้วชีวิตคนเราอยู่ด้วยศีลธรรมไม่ใช่คำลวงเสียงปรบมือดังขึ้นจากกลุ่มชาวบ้านทีละคนก่อนจะกลายเป็นเสียงกึกก้องทั่วลานวัดผู้ใหญ่บ้านดังนั้นข้าขอประกาศต่อหน้าฟ้าดินว่าดาวเรืองบริสุทธิ์และนายบุญแท้ต้องขอโทษต่อหน้าชุมชนและหน้าชาวบ้าน นายบุญแท้ก้มหน้าไม่อาจเอ่ยคำใดออกมาเขายกมือไหว้ดาวเรืองอย่างเสียมิได้ รุ่งสางวันใหม่แสงทองสาดที่ทุ่งนาอันกว้างใหญ่กลิ่นดินชื้นหลังฝนโปรยเมื่อคืนลอยอวนไปทั่วหมู่บ้านเสียงไก่ค้านรับกับเสียงระฆังวัดที่ดังขึ้นเป็นสัญญาณของชีวิตที่ยังดำเนินต่อไป แต่บรรยากาศในวันนี้ต่างออกไปไม่มีเสียงซุบซิบนินทาไม่มีสายตาดูถูกเหมือนแต่ก่อนทุกคนต่างมองไปที่ดาวเรืองด้วยความละอายและเคารพหญิงชาวบ้านแม่ดาวเรืองข้าขอโทษที่เคยพูดจาทำร้ายเจ้า ชาวบ้านชายข้าก็ด้วยข้าหลงเชื่อคำลมปากไม่ได้ดูความจริงในตัวเจ้าเลย ดาวเรืองยกมือไหว้ข้าไม่โกรธผู้ใดดอกเจ้าค่ะ คนเราล้วนพลาดได้ เพียงแต่ขอให้ท่านทั้งหลายอาจทำร้ายได้ยิ่งกว่ามีด ชาวบ้านหลายคนพยักหน้า บางคนถึงกับหลบตาด้วยความสำนึกผิด ไม่กี่วันต่อมา ลานวัดกลับมาคึกคักอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะการพิพากษา แต่เป็นงานบุญใหญ่ประจำปี พระสวดเจริญพระพุทธมนต์ เสียงฆ้องกลองดังสนั่น เด็กๆวิ่งเล่นร่าเริง ดาวเรืองเดินท่ามกลางฝูงชน ด้วยรอยยิ้ม แม้หัวใจยังมีรอยแผล แต่ก็เริ่มเห็นความสุขอีกครั้ง ขุนศรีเดินเคียงข้าง ใบหน้าฉายความภาคภูมิใจ ขุนศรีเห็นหรือไม่ดาวเรือง เอ็งไม่ได้อยู่ลำพัง คนดีแม้ถูกปกคลุมด้วยเงามืด วันหนึ่งแสงก็จะเผยออกมาให้เจ้าเห็น ดาวเรืองยิ้มบาง ขอบคุณพี่ขุนศรี หากไม่มีพี่ข้าคงจมอยู่กับความทุกข์ไปนาน ขุนศรีข้าทำเพราะใจจริง ไม่ใช่เพียงเพื่อลบล้างข่าวลือ แต่เพราะข้าเห็นคุณค่าของเอ็งมาตลอด คำพูดนั้นทำให้ดาวเรืองหน้าแดง เธอก้มหน้าหลบตา แต่หัวใจกลับอบอุ่น ไม่นานหลังงานบุญ ชาวบ้านหลายคนรวมตัวกัน เสนอให้ผู้ใหญ่บ้าน จัดพิธีแต่งเล็กๆ ให้ดาวเรืองและขุนศรีเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า หมู่บ้านยอมรับและคืนศักดิ์ศรีให้เธอ วันพิธีมาถึง ฟ้าสีครามสดใส ศาลาวัดถูกตกแต่งด้วยดอกไม้และดอกดาวเรืองเหลืองอลาม ชื่อของเธอถูกนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการประดับงาน เสียงกลองและปี่พาทย์ดังต้อนรับแขก ดาวเรืองนั่งเคียงข้างแม่คำในชุดผ้าซิ่นเรียบง่าย แต่สง่างาม ขุนศรีในชุดผืนเมือง ยกน้ำชามาถวายพระด้วยท่าทีสุภาพ พระเถระ การครองเรือนไม่ใช่เพียงเรื่องของชายหญิง แต่คือการประคับประคองกันในยามสุขและทุกข์ ขอให้ทั้งสองจงซื่อสัตย์และเมตตาต่อกัน เสียงสาธุดังก้องไปทั่วลานวัด หลังพิธีสิ้นสุด ชาวบ้านต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดี หญิงสูงวัย เจ้าคือดอกดาวเรืองที่เบ่งบานท่ามกลางพายุ จำไว้นะลูก ความจริงจะปกป้องเจ้าเสมอ ชายหนุ่ม ขุนศรีเอ็งโชคดีนักที่ได้เมียทั้งงามทั้งใจดี ขุนศรียิ้ม ไม่ใช่ข้าโชคดีหรอก แต่คือเราต่างโชคดีที่ได้พึ่งพากัน ดาวเรืองยิ้มกว้าง น้ำตาแห่งความสุขเอ่อคลอ เธอก้มลงกราบแม่คำ แม่เจ้าขาลูกจะไม่ทำให้ท่านแม่ผิดหวังอีกเลย แม่คำเสียงสั่นด้วยความปลื้มใจ แม่ก็ภูมิใจในลูกที่สุดแล้ว เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบทุ่ง ดาวเรืองและขุนศรีเดินจับมือกันกลับบ้าน แสงสุดท้ายของวันทาบทับทุ่งนาสีทอง ดังเป็นสัญลักษณ์แห่งความจริง ที่ฉายแสงเหนือความมืดมน